โอเคนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่ผม field the cho ในเกม Friday Night Battle Lab นะผมหรือ FNF Full mod music battle นั่นเองนะครับผมนะวันนี้เราก็จะมาเล่นเพลงทุกเพลงของเจ้านี่ชื่ออะไรอะ Amokin อ่าใช่ชื่อ Amokin นะฮะอ่ะก็ไม่พูดเรื่องทำเพลงนะผมเริ่มเลยเพลงแรก Freaky Mind หรืออะไรนี่แหละไม่นะไปเล่นเลยอ่าใช่ Amokin นะอ่าผิดขออภัยด้วยเฮ้ยเพลงมันดูชิลมากเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหถึงจะเป็นเพลงที่ค่อนข้างรวดเร็วนะผมแต่มันชิวๆอ่ะไม่ใช่ชิวแบบนั้นอ่ะหมายถึงแบบมันเพราะเออใช่มันเพราะนะต่อมาเป็น Pop Scare Pop Scare Amokin นี่ชื่อเป็นคนเหมือนผู้ชายเลยอะไรกันเนี่ยหุยอุ้ยโน้ตเมื่อกี้มันเร็วจริงเอ้ยไม่ไม่ใช่เร็วมันเยอะแต่ดีนะมันมาช้าผมเลยรู้ว่าเอ้ยผมปัดหาปรับหาแล้วไม่ใช่หรอไม่รู้สิเฮ้ยชอบโน้ตตรงนี้ว่ะเฮ้ย เฮ้ย เพลงนี้ก็พอนะครับผม ผมชอบเพลงนี้ ท่อนนั้นอะปับปีปะราปั๊บปั๊บปั๊บโคตรชอบเลย นะฮะ ต่อมาเป็น อืมอ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออก ใช่ใช่อ่านไม่ออก เฮ้ย ดนตรีมันแปลกๆจังเลย เอิ่ม อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> นอนอะไรกัน
Insecure, waiting for another day. This is not what I was offered, darling. I'll be going to another party, getting the fun that I deserve.
หุย
Hey, hey, what's your name? I'll be calling again. Hey, hey, I just want what is fair. I'll be calling for my rebound. I will go. I don't think that is alright. Hey, hey, I just think you just to stop. And I don't care what you think. You've been so arrogant, so unbelievable. I don't know where to start.
อืม เฮ้ย พลาดจนได้ ผมเกลียดโน้ตแบบนี้ โอ้โห ผมเกลียดโน้ตที่มันกด ต้องกดสอง ต้องกดสองปุ่มในนิ้วเดียวอ่ะ โอ้ย โอ้ย ไม่ นั่น <laughs> อุ้ย พลาดไปเดียว โอ้สิบเอ็ดแล้ว โอ้โห นั่นพายแค่อันนั้นโอ้โห สุดจริงเพลงนี้ สกอร์ ตี ต่อไปเพลงไหนเนาะนี่ ซาตินนะซาตินคุณคนแฮะ <laughs> ไม่เอาไม่พูด ซาตินเว้ย โอ้พลาด เกลียดโน้ตเบิ้ลมากเลย กดไม่ได้เลย เนี่ยโอ้โห มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยเพลงนี้ <laughs> โอ้โห shit <laughs> พลาดหนักเลย แต่ไปเท่าเพลงนั้น <laughs> โอ้ยกระตุก มือมันกระตุกไปเอง โอ้ยกดเบิ้ลน่ะไปกดเบิ้ลทำไม <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยเพลงนี้มา เพลงนี้มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะ มา ก็น่าจะจบกันไปแล้วนะครับผมกับเพลงของ Amokin ทั้งหมดนะก็มีประมาณนี้ครับผมก็ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมต่อไปจะเป็น ใครนะผมก็รอติดตามชมนะครับนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ